กรณีที่พระภิกษุนั่งกับพื้น ถือสิ่งของเดินเข่าเข้าไปพอได้ระยะหัตถบาท ยกสิ่งของขึ้นประเคน ชายจะประเคนสิ่งของแด่พระภิกษุในลักษณะมือต่อมือ ส่วนหญิงจะต้องวางบนผ้าที่พระภิกษุทอดออกมารับ เมื่อประเคนเสร็จแล้วให้ไหว้หรือกราบแล้วแต่กาลเทศะ ส่วนการรับสิ่งของจากพระภิกษุให้เข้าใกล้ในระยะพอประมาณ และแสดงความเคารพด้วยการกราบหรือไหว้ตามความเหมาะสม ชายยื่นสองมือรับแล้วถอยกลับ หญิง พระภิกษุจะวางสิ่งของไว้ตรงหน้า ถ้าเป็นสิ่งของเบาให้เอื้อมมือขวาไปหยิบ หากเป็นสิ่งของหนักให้ยกทั้งสองมือแล้วถอยกลับ